อนีท,ท,ท,ทู่ทัวร์ไทยมาเที่ยวอีสานเลอเดอพี่นอ้องนี่วันนี้เรามาที่ไหนครับขอนแก่นครับพระธาตุามแกน่นเสียงแค้นดอกคุ้นศูนย์ร่วมพาไมา่สัญญาณสิงถึงใจทู่หาดีลื่นไหลทั่วเมืองพร้อมเช็คสปีดสัญญาณลื่นไหลเล่นเน็ดเต็มสปีดได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับเช็คให้ชัวร์ให้ทั่วทุกพื้นที่แห่ท้าสารแต่เดินเดินเด้อครับเช็คเช็ค เช็คช้าเลยว่าเล่นลื่นจริงไหมมือแท้ว่แรงมืันีดีครับเช็คย,ยืนยันแล้วว่าเน็ตเต็มเล่นไม่แหลกแรงไม่กระตุกเราจัดซิมใหม่เข้าแอปก็ลื่นเล่นได้ไม่มีเบือ่อออกยําผู้ให้บริการเครือข่ายที่ดีที่สุดในไทยท,ทั่วไทยทั่วไทยทั่วถึงทุกคนเช็ค